ผมเคยคิดนะว่าถ้าเกิดในอนาคตเทคโนโลยีมันพัฒนาขึ้นแล้วมีหุ่นยนต์อะไรเงี้ย คนเราจะเอาหุ่นยนต์มาเตะบอลได้ไหม ซึ่งมันมีแล้วนะครับ ตอนนี้ที่จีน เปิดมาก็ม่องเท่งไปหนึ่งตัวเลยนะครับ <laughs> งงเอาเฮ้ยหน้ามืดแล้วเพื่อน หรือเตะๆไปขาอ่อนเนอะหงายไปอีกหนึ่งนะครับ <laughs> อ่ะนี่ก็คือดูเชิงกันอยู่นะครับอืมย่ำเท้าดูเชิงแล้วก็อืมพุ่งชนอ่ะเหมือนจะแบบเฮ้ยได้รับ damage โอ้ยเซเซเอ้ยเราจะสู้ต่อเอะ และผมชอบการลุกขึ้นมานะอืมแต่ประมาทไม่ได้นะ มีแอบแกล้งล้มเรียกฟาวล์ด้วยนะอืมแต่ดูไปดูมาไม่น่าแกล้งนะครับ หลับจริง <laughs> ทีมแพทย์ประจำสนามก็อ่ายกไปอีกหนึ่งตัวนะครับ ผมว่าคนที่ทำงานหนักสุดคือแพทย์ประจำสนามนะครับ ต้องเอาออกไปนะครับ เปลี่ยนถ่ายหยอกหยอกหยอก reset ใหม่นะครับอ่าแล้วก็ลงมา นี่ เป็นจังหวะที่เกือบจะได้ประตูสุดๆแล้วครับ ดูจะเอายังไง เอาไง เอาไง โอ๊ยสกัดเอาไปได้ครับ โอ้โห นอกจากนี้ก็มีการหิ้วกันนะครับเฮ้ยโหจานดึงผมทำไมเนี่ยกำลังจะใส่มาเลย <laughs> นั่นแหละครับ ก็ถือว่าแปลกใหม่ดีนะ เป็นช่วงเริ่มต้น อาจจะยังตะกุกตะกักอยู่บ้างนะครับ แต่เฮ้ยต้องรอดูไปเรื่อยๆว่าน่าสนใจดี